สวัสดีพี่น้อง FC ครับมื้อนี้จะเป็นวาระสุดท้ายของเสี่ยยะครับ เพราะว่าตำรวจมาจับเสี่ยยะแล้วพี่น้องมา คือต้องไปรายงานตัวกับตำรวจก่อนมื้อนี้ครับ พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ระวังมือนะเจ้าก็สิบ่ได้เห็นหน้าเสี่ยยะแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียยะ ไหนบอกว่า รถผ่อนละ1,500
เอ้า
หักโกงแล้ว
แล้ว ผ่อน1,500ผ่อน1,500แต่ว่ามันหมดเพิ่งหมดโปรวันที่28 สวัสดีครับ
เออก็ให้โปรใหม่ไม่ได้เลยเนี่ยตามมาเนี่ย
มาจากไหนท่านรอง รองอะไรนี่ บ้านอยู่ทางไหนนี่มาจากไหนกัน
อยู่ข้างแมคโครชบารีสอร์ทอ่ะ
ซอยนี่ไงซอยชบานี่ไง
โอ้
ซอยดอกคูณอ่ะ
น้องมังคุดน้องมังคุดเนี่ย
โอ้
ตามมาสองคันแล้วป้าเข้าไปคันหนึ่งอ่ะอยู่ที่โคนมอ่ะ
ซอยสบายรีสอร์ทอยู่พี่ ครับ
เออแล้วบอกเสี่ยยะบอกว่า1,500ต้อง1,500นะวันเนี้ย
ปัญหาต้องปัญหาแล้วเจ๊ส้ม
ยัง
ดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดีเรากินข้าวมายัง
กินละกินละ
กินแล้วบอก
กินละ
โอ้
แกเป็นรองสืบเมืองค่ะ
รองสืบเมือง
แกเป็นผู้กองอยู่นี่แหละ20
โอ้
กว่าปีแล้ว
อยู่นี่สภ.
ก็ว่าง
ค่ะจ้ะ
เมืองบอก
ก็ว่างเป็นปั๊มมาเลยเนาะ
มีคดีอะไรก็โทร
ก็มานี่แหละแยกส
เออ
หาเลย
แก้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้จับข่อยเลยมั้ง
นี่ไงจับแล้ว
เนี่ยแหละอย่าพูดปดอย่าพูดปด
เดี๋ยวสิว่าไปต้มตำรวจมาเยอะโดนจับอีก
กลับแล้ว กลับแล้วนี่คือแยกสแก้วใช่ไหม
รู้จักร้านมานิดนี่รู้จักสนิทกัน
ก็จำแล้วก็ซื้อที่
ซอยสบารีสอร์ทรู้จัก
ซื้อ ที่จากนี่แหละนี่บ้านอยู่นี่
ไอ้ผู้สาวเก่าชื่อน้องอะไรวะลืมแล้วลูกเจ้าของสบารีสอร์ทนี่แหละ
ผมไปบวชแล้วมั้ง
น้องไอ้นาง
ไปบวชแล้วมั้ง
ไอ้นาง
ไอ้นาง
เนี่ยบ้านนี้แหละสบารีสอร์ทที่เป็นรีสอร์ทใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไอ้นาง
อ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อ
เลี้ยวเข้าไปซอยนี่นี่บ้าน
โอ้ผมมีคดีอะไรผมจะเข้าไปหานะ
เด้อได้
เดี๋ยวเคลียร์ให้ผมด้วยนะ
ไม่ยากไม่ยาก
อยากที่เขาจะมาจับเขาจับเลย
ได้
เนี่ยเดี๋ยวจะจับเลยแหละจะจับเลยแหละ
แถมโปรมอเตอร์ไซค์แกด้วยนะ
ใช่
เอาแบบให้แกได้มอเตอร์ไซค์
นี่ไงเนี่ยกำลังจะเสียบัตร
ขับด้วยนะ
ต้องให้ผ่านนะ
ครับ
ต้อง1,500เดือนละ
1,500เอาไป1,600 ได้ไหม
ตลอดสัญญา
ที่เหลือมาเก็บกับเสี่ยเอง
ใช่
เดี๋ยวที่เหลือเสียช่วยผมจ่ายให้
โหดังมากเลยตอนเนี้ย
ดังจริงเหรอ
ดังมากเลย
เดี๋ยวรอดูเครดิตแป๊บนึง
อย่ามาโกหกกัน
ไม่โกหกดูทุกวันเลยไม่นอนนอนไม่ได้เลยต้องดู
นอนเฝ้าเลยเหรอโอ้ต้องดูไม่งั้นนอนไม่หลับ
มาดูก่อน
นอนไม่หลับ
ของคุณน้าถ้าเครดิตไปต่อได้
ผม
นี่สองคนเขาเนี่ยแหละ
เลยไม่ได้ขอดูสัญญาว่าจ้างก่อน
สองคนกับเกษมมาแหละ
นะครับต้องส่งสัญญา
อยู่กับ
คุณเคยดูกันบอ
ว่าจ้างมาให้ผมดูก่อน
พี่
กว่าท่านรอง
ของยูที
หมวดสถิต
เป็นชื่อสามีไหม
เออนั่นซื้อ
นะอยู่กับพี่
อัน
แล้วเราจดทะเบียน
สถิต
นี้จะเป็น 2 ศูนย์
สมรสกันไหม มีลูกด้วยกัน
รถสายตรวจ
ขอทะเบียนบ้าน
อ๋อ
เออ
คนนั้นคนหนึ่ง
แต่ก่อนพี่สถิตเป็นแฟนกับครูตั๊กครูตั๊กเลี้ยงผมมา
ทะเบียนบ้านที่มีอยู่ด้วยกันเป็นชื่อพ่อแม่นะ
เออ
แต่
แล้ว
อันนี้
ตอนนี้
ก็เราขอดูสัญญาว่าจ้าง
แยกกัน
คือสอบได้พร้อมกัน
ก่อนที่จะส่งเข้าไปต้องดูก่อน
อ๋อ
สถิติคือสาย
เอา
ว่าเป็นยังไง
กลางสายปริญญาตรี
ทำไมรู้จักตักเรายังรู้พ่อแม่ตักเลย
ก็นี่แหละลูกเขาเรียกลูกครูตั๊กลูกรักครูตั๊กเลยพี่
ที่ว่ายายโทรให้ทีนะ
เหรอ
ติดก็เลี้ยงมา
ยายโทรจะเอาแฟนเพิ่นกับ
ตา
เออ
ยายยา
อยู่กับหมวดสถิต
เพชรเป็นพี่ชายตักมัน
เพราะว่าเพิ่นไปซอยรถแล้วติดเชื้อติดหลอด
ลูกเลี้ยง
สนิทกันเมื่อก่อนมาอิ่มก็ไปอยู่นู่น
แต่เพิ่นมีกับครูศรีมาตลอด
อ๋อ อยู่ครูอยู่ท่าเกษม
สนิทกันมาก ใช่
ได้
บ้านเขาอยู่นั่นไงวัดหลวงพ่อ
จ้ะแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเชื่อมต่อบัญชี
กินข้าวกินปลายัง
เรียบร้อยแล้วมัน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะ
ไม่แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยว
แล้ว
รอเครดิต
ให้พี่ส้มดูแลผมจะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปอัดคลิปต่อขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวถ้าไป
มาก
เพราะว่ามัน
ต่อได้
เดี๋ยวพี่ส้มไม่ผิดหวังนะ
อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนพัทลุงใช่ไหม
อย่าทำให้ผิดหวังเด็ดขาดไม่งั้น
เดี๋ยว
จับ จับคนนี้ได้เลย จับคนนี้เข้าคุกก่อนเลย โอเค ขอบคุณนะครับ
เสี่ยบิ๊กไปไหนล่ะเสี่ยบิ๊กอะ
เดี๋ยวทานข้าวอยู่ เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
สามคนที่น่าดูนะดังมาก
น่าดูมาก เกือบโดนจับแล้ว เสี่ยยะเกือบโดนจับแล้วพี่น้อง มาครับ มาหาเสี่ยยะได้เลย ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว พบกับเสี่ยยะ เสี่ยเกษม และก็เสี่ยบิ๊กสระแก้ว จัดให้ครับผมกับรถมือสองดีที่สุดสระแก้ว อ้าว มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อน สวัสดีครับ